อีกหนึ่งโครงการที่ททบห้าก็ช่วยเหลือสำหรับเกษตรกรนะคะเป็นโครงการของกองทัพบกก็คือโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจอย่างล่าสุดนะคะทหารก็ลงพื้นที่ไปที่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมารับซื้อแตงกวาค่ะ กองพลพัฒนาที่สองโดยกองพันฐานช่างที่สองร้อยสองกรมฐานช่างที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์เข้าช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกแตงกวาค่ะลงพื้นที่ไปรับซื้อแตงกวาหนึ่งร้อยกิโลกรัมนำไปประกอบเลี้ยงกำลังพลที่สวนของนายพรชัยหวังแววกลางในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า พ่อค้าคนกลางไม่ได้เข้าไปรับซื้อแตงกวาที่สวนเหมือนเช่นเคยแล้วก็ช่วงนี้ที่แตงกวากำลังให้ผลผลิตมากถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะทำให้แก่เน่าเสียหายได้ทางทหารจึงได้ทำการซื้อนะคะรวมหนึ่งร้อยกิโลกรัมอย่างที่เราได้กล่าวไปในราคากิโลกรัมละแปดบาทนำมาประกอบเลี้ยงให้กับน้องทหารใหม่รวมถึงแจกจ่ายกำลังพลของหน่วยตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจช่วยเหลือเกษตรกรให้พอมีรายได้นำไปเป็นค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิตรวมถึงใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ